ตอนนี้เราสองคนกำลังมาดูสถานการณ์น้ำท่วมอยู่นะครับ ถ่ายถ่าย เดี๋ยวเราจะขับรถกันไปดูกัน
อุ้ยเธอยังมานะไปอีกเหรอก็แบบรองเท้า น้ำท่วมอ่ะ โอ้โหไปอย่าไปเลยลำบากเลยกลับ มันวนตรงไหนตรงนั้นน้ำแรงนะ ดูดิ แล้วลำบากหรือเปล่า เนี่ยกลับแล้วอ่ะมันไปไม่ได้มันแรงอย่าไปเลยอันตราย นะกลับเถอะ เห็นพอไอ้น้องคนนั้นก็กลับแล้วก็ไม่กล้าไปหรอกดูดิ ดูรถแท็กซี่คันนี้ แรงว่ะ
เอาเปียกมาเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
น้ำท่วมแล้วครับ
นาทีเป็นนาทีอ่ะ สุดยอดเลยเขานั่งยืนดู
เขาเปียกเลย
เฮ้ยเราไปอยู่ริมริมไม่ใช่แล้วเราย้อนสอนอ่ะ
แล้ว
โดนแค่หายเลย
มีกลัวตายกลัวน้ำน้ำแรงมากเนาะ
น้ำแรงอ่ะทางนู้นอ่ะแรง โหนวิ่งวิ่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าว สี่สิบหก นะครับผม นี่คือการยูเทิร์นที่ต้องต้องกลับนะครับเพราะมันไปไม่ได้
แต่ไม่อยู่เทิร์นฝั่งนู้น
ต้องติดท่อ น้ำมันเข้าท่อ
ย้อนสอนนี้เลย
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
เฮ้ย ไม่กลัวอะไร
เฮ้ยไม่ใช้วิญญาณเลย
เนี่ยเดี๋ยวจะชี้บ้านป้าให้ดูว่าข้างในมีน้ำข้างนอกไม่มีน้ำอ่ะนะเดี๋ยวฉันไม่เชื่อ
ลองดู
ฉันไม่เชื่อเอ
อาจจะเข้ามาข้างหลังก็ได้
บอกทางนี้สิเออก็ใช้ไม่เชื่อ จะบอกเป็นไปไม่ได้ นี่ไง ข้างในมีน้ำนอกไม่มี
เออ
บ้านป้า
นี่ก็เป็นเรื่อง
เดี๋ยวดูจะมองไม่ค่อยเห็น ข้างนอกไม่มีน้ำเลยแต่ข้างในบ้านมีน้ำ
ป้าทำไมข้างในมันท่วมอ่ะข้างนอกไม่ท่วมอ่ะ
ไม่หมดเลย
มันคลองฮะ
ติดคลอง
อ๋อนู่นเข้าจากคลองเหรอ
แล้วยืนแกงก็นอนให้
ลำบากเนาะใช่
ติดคอ